สวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ part ที่สามนะครับของบทที่สิบในส่วนของการพยากรณ์ ก็ part ที่สามก็จะเป็นวิธีการแบบ Holt Winter นะครับแบบบวก นะครับหรือ Holt Winter แบบ additive นะครับ เอ่อ Holt Winter นะครับจะเป็นการพยากรณ์ที่ เป็นลักษณะข้อมูลที่มีทั้ง ในส่วนของ บางช่วงก็คงที่นะครับ แล้วก็มีแนวโน้มผสมเข้าไปอีกนะครับ และก็มีฤดูกาลผสมเข้าไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้น Holt Winter เนี่ยจะเหมาะกับ การพยากรณ์ในลักษณะของข้อมูลที่เป็นลักษณะผสมนะครับ ที่มีทั้งสามลักษณะประกอบด้วยกันนะครับ ก็คือ คงที่แนวโน้มฤดูกาลนะครับ เนื่องจากเป็นฤดูกาลเนี่ยในส่วนของวิธี การพยากรณ์ลักษณะนี้เนี่ยจะต้องใช้ข้อมูลที่เป็นช่วงเวลาในหลายๆปีหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้เห็นแนวโน้มในปีอื่นๆเพื่อเทียบกันนะครับ ไม่งั้นถ้าถ้าสมมติว่าเรามีช่วงเวลาแค่ปีเดียวเงี้ยเราก็จะไม่เห็นว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นแนวโน้มฤดูกาลผสมอยู่ด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะมันไม่เห็นมันเห็นปีเดียวมันไม่เห็นปีหน้าหรือปีก่อนนะครับ นะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ต้องใช้ก็อาจจะต้องใช้เยอะหน่อยสำหรับการพยากรณ์ในส่วนของ Holt Winter นะครับ สูตรของ Holt Winter นะครับก็ถ้าสังเกตนะครับ นะตัวนี้ y hat t บวก n เนี่ยเท่ากับ et บวก n คูณ tt บวก st บวก n ลบ p นะครับ จะเห็นว่ามันมีตัว s เพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าในครั้งก่อนเนี่ย มันจะมีแค่ตัว e e ก็เป็นลักษณะของสูตรแบบ level หรือว่าคงที่นะครับ แล้วก็ตัว t ก็คือเป็นลักษณะของสูตรแบบ trend หรือว่าแนวโน้มนะครับ นั้นก็มี s เพิ่มเข้ามาก็คือ season นะครับ ก็เป็นเรื่องของฤดูกาลบวกเข้ามาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีสูตรย่อยเหมือนเดิมนะครับ มี e t s นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวแปรจะมี สาม ตัวละนะครับ ก็จะเป็น alpha beta แล้วก็ gamma นะครับ ซึ่งเดี๋ยวตัวแปรเนี่ย เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับ ก็คือต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง แล้วก็จะใช้ Excel Solver ในการหานะครับ ลักษณะการทำก็คล้ายๆนะครับ คล้ายๆเหมือนเดิม จะมีจุดที่แตกต่างนิดหน่อยนะครับ กับมีตัวแปรเพิ่มมาอีกตัวนึงคือตัว p ตัวนี้ นะ ลักษณะเหมือนตัว p ตัวนี้นะครับ ก็คือจำนวนช่วงเวลาที่พิจารณานะครับ ปกติเนี่ยการพยากรณ์แบบมี seasonal นะครับ หรือฤดูกาลเข้ามาผสมเนี่ย มักจะดูตามไตรมาสนะครับนะหนึ่งปีก็จะมี สี่ ไตรมาสนะครับ แล้วก็ไตรมาสละ สาม เดือนนะครับ สี่ สาม สิบสอง นั่นเอง ก็ข้อมูลที่ได้มานะครับ เราก็จะมีข้อมูลนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นข้อมูลในอดีต นะครับ แล้วก็แบ่งเป็นรายไตรมาสนะครับ ส่วนช่วงเวลาช่องนี้ผมเขียนไล่รันไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้ารวมแล้วก็จะมี ยี่สิบสี่ ข้อมูลนั่นเอง นะครับ ค่าพยากรณ์อ่าโทษทีครับค่าจริงที่กำหนดมานะฮะจะ อ๋อจะเป็นข้อมูลแค่ สองพันสิบหก นะครับ โทษทีนะไม่ถึง สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบเจ็ด จะเป็นปีที่เราจะพยากรณ์ออกมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วเหมือนเดิมจะหา อี ที เอส แล้วก็จับ สาม ตัวบวกกันกลายเป็น y hat นะครับ ก็จะได้เป็นค่าพยากรณ์ออกมานะครับ ทีนี้มาดูตัว level ก่อนนะครับ ตัว level ก็จะเป็นตามสูตรเลยนะครับ ก็ ผมตั้ง alpha beta gamma ไว้ตรงนี้ สาม ช่องนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่สูตรเลยนะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ alpha นี่นะครับ alpha พวกตัวแปรเนี่ยล็อกเซลล์รอไว้เลยนะครับ ล็อกแล้วล็อกแล้วผม copy รอไว้เลยด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องใช้อีกนะครับ อ่ะ alpha คูณวงเล็บเปิดนะครับ yt อ่ะตอนนี้รหัส et นะครับ yt อ๋อช่องข้างๆนี้ นะครับ มันคือ เค เก้า กดเลือกไม่ได้ พิมพ์มาก็ได้ครับ เค เก้า นะครับ ลบ st ลบ p st ลบ p นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายว่ามันดูยังไงนะช่อง แต่มันเป็นช่อง s นะครับ ช่องแรกนี้นะครับ ก็คือ เอ็น ห้า นะครับ วงเล็บปิด อ่ะ บวก วงเล็บเปิด หนึ่ง ลบ alpha เมื่อกี้ copy สูตรไปแล้วนะ ก็วงเล็บปิด คูณด้วยวงเล็บเปิด et ลบหนึ่ง อันนี้คือระนาบ t นะครับงั้น et ลบหนึ่งก็จะย้อนขึ้นไปข้างบนก็คือตัวนี้ นะครับ ตัวนี้พวกนี้พวกนี้จะมีสูตรผูกไว้แล้วนะครับ ถ้าอยากรู้ว่ามันคิดยังไงก็ลองดูก็ได้นะครับ แต่ผมขออธิบายนะ แอล แปด นะครับ ก็บวก tt ลบหนึ่งก็คือช่องนี้นะครับวงเล็บปิด ครับ ครบแล้ว enter เราได้ละ ช่อง level ของเรานะครับ copy สูตรเลย ถัดไปก็ใส่ครับ อ่ะก่อนจะไปผมอธิบายตรงนี้นิดนึงนะกันเป็นเป็นเป็นเพิ่มเติมนะ ถ้าจำได้จำตำแหน่งช่องได้ก็จำก็ได้ฮะแต่ว่าถ้าเข้าใจตรงนี้เพิ่มกันจะทำให้สามารถไล่ช่องเป็นนะครับ ไอตัว s ที่เพิ่มเข้ามานะฮะจะสังเกตว่ามันมีตัวแปร p เข้ามาถูกไหมครับ แล้วแล้ว p มันมันคือเลขอะไรล่ะ t n น่าจะหาเป็นแล้วเนาะ นะครับ ทีนี้เวลาดูสมมติจะหาช่องนี้นะครับ หา e et ช่องนี้ et ช่องนี้มันก็จะตรงกับช่วงเวลาที่ห้านะครับ ช่วงเวลาที่ห้าแสดงว่า t เนี่ย มันคือห้าถูกไหมครับ n n เราจะใช้ช่วงเวลาก่อนนี้นะครับ ช่วงเวลาก่อนนี้ นะครับก็คือ มันห่างกันแค่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับดังนั้น n ก็คือหนึ่งส่วน p คืออะไร p จำนวนช่วงเวลาที่พิจารณาครับ เราตั้งช่วงเวลาเป็นไตรมาสก็คือไตรมาสนั่นแหละครับสี่ไตรมาส p ก็คือสี่นะครับงั้น t คือห้า n คือหนึ่ง p คือสี่ นะครับ ทีนี้มันมีตัวแปร s ตรงนี้นะครับ t ลบ p t คือห้า p คือสี่จับลบกัน มันก็เลยเป็น เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ก็เลยเป็นช่องนี้ฮะที่เราเลือกไปตอนแรก นี่คือการไล่ตำแหน่งเพื่อให้รู้ว่า s เนี่ยมันจะใช้ช่องไหน s ใช้ของ period ที่หนึ่งช่วงเวลาที่หนึ่งก็คือช่องนี้ ก็คือช่องนี้ลบสี่สิบเจ็ดนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้ตัว t เท่ากับ เบต้า เบต้าช่องนี้นะครับ ล็อกเซลล์ไว้นะครับ โอเค คูณ et et ก็ช่องนี้เนาะ ลบ et ลบหนึ่งก็ ช่องนี้ครับวงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิดหนึ่งลบเบต้า ครับวงเล็บปิด คูณ tt ลบหนึ่ง tt ลบหนึ่งก็ช่องนี้ เอ็น แปด ได้แล้วค่า t นะครับปึ๊บ ทีนี้ค่า s นะครับก็กับ แกมมานะครับแกมมาคูณ นะครับ ผมล็อกเซลล์ไว้ก่อนเดี๋ยวลืม วงเล็บเปิด yt ลบ et อ่า yt อย่าเลือกช่องผิดนะ ลบ et เล็บปิด บวกวงเล็บเปิดหนึ่งลบ อัลฟาอัลฟา อัลฟาผมก๊อปอันนี้มา หนึ่งลบอัลฟานะครับวงเล็บปิด คูณนะครับ st ลบ p ก็คือช่องนี้ ครับอ่ะ copy ลงมา โอเคได้สามช่องแล้วช่องสุดท้ายเลย อ่ะช่องสุดท้ายก็เนี่ย y hat เท่ากับ et บวก ntt n คูณ tt บวก st บวก n p ก็จะเป็นนะครับ y hat t บวก n นะระวังนะฮะมันไม่ใช่ t เฉยๆมัน t บวก n แสดงว่ามันย้อนกลับไปแน่นอนงั้นตัว e ใช้ตรงนี้ นะครับ บวก n มันคือหนึ่งคูณ กับ t แล้วก็บวก เอส ที พี อ่ะทีนี้ใช้อันไหนใช้อันนี้หรืออันนี้ นะครับ ถ้าจะไล่ตามสูตรก็คือตอนนี้เรากำลังหาช่วงเวลาที่ห้านะครับ ห้าเราช่วงเวลาที่ห้าก็คือ t เท่ากับห้าเนาะ n มันเท่ากับหนึ่ง p เท่ากับสี่ก็เหมือนเดิมที่เหมือนเดิม st บวก n ลบ p นะครับ มันคือ อ๋อ โทษทีมันต้องแปลงจากตรงนี้นะ อันนี้จะทับ t t ของช่วง y hat เนี่ย t t ของช่วง y hat เนี่ยมันตรงกับห้าถูกไหมครับ มันคือ t บวก n t บวก n มันต้องเป็นห้านะครับ n เนี่ยเรารู้คือหนึ่งเพราะฉะนั้น t คืออะไร t คือสี่อ่ามันจะไม่เหมือนตะกี้นะ ตรงนี้ต้องต้องดูตัวนี้ตัวตัวนี้เป็น step แรก t คือสี่นะครับเพราะฉะนั้น t รู้แล้ว s ตรงนี้เป็นสี่บวก n n เป็นหนึ่ง p เป็นสี่นั้นสี่บวกหนึ่งลบสี่ได้เท่าไหร่สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าลบสี่เป็นหนึ่งมันก็คือช่องนี้แหละนะครับแต่อันนี้จะคิดให้ดูนะครับว่ามันมันมาอย่างไงนะครับเธอไปเสร็จแล้วลากยาวมาเลยแล้วจะแก้สูตรสามช่องสุดท้ายครับอันนี้ อันนี้จะไม่ใช่อันนี้นะครับ ถ้าย้อนกลับไปดูช่องช่องนี้ช่องนี้จะถูกนะครับ มันจะเป็นตำแหน่งนี้ นี้นี้แล้วก็ลบสี่สิบเจ็ดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆจริงๆล็อกเซลล์ตรงนี้ไว้เลยก็ได้ อันนี้มันเป็นมันเป็นอันที่คำนวณถูกล็อกเซลล์ไว้เลย แล้วเดี๋ยวก็เราแก้แค่ค่า n อ่าล็อกเซลล์ปุ๊บแล้วลากนี้ก่อนอ่ะตรงนี้ n เป็นหนึ่งถูกแล้วนะครับ n เป็นหนึ่งอ่ะผมมีวิธีหนึ่งไม่ต้องมานั่งแก้ตัวเลข เปลี่ยนตรงหนึ่งให้เป็นอันนี้เลย นี่ไตรมาสนะครับเจอเลย แล้วลากเลย นี่นะนี่ไตรมาส i ยี่สิบห้าเป็นไตรมาสที่หนึ่งอันนี้เป็นสองเห็นไหมเปลี่ยนเลยไม่ต้องไปเสียเวลาแก้นี่โอเคจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเรียบร้อยนี่อ่ะ เอ็ม เอส อี ครับ เราใส่สูตร เอ็ม เอส อี นะครับ sum x my สองนะครับ y hat r y ก่อนนี่ฮะเสร็จแล้ว y hat ได้ถึงตรงนี้อ่ะอ่ะโอเค อย่าลืมหารด้วย cou เขาเขาก็ตำแหน่ง ตรงนี้ก็ได้ก็วงเล็บปิดนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปหา alpha beta gamma กันนะครับ เข้าไปที่ data เข้าไปที่ solver นะครับขอ reset ก่อนนะเดี๋ยวตั้งให้ดูใหม่นะครับ เป้าหมายของเราคือ เอ็ม เอส อี ฮะ ต้องการค่าน้อยครับ อยากให้หาอะไร อยากให้หาสามตัวนี้ ตัวแปรที่เราต้องการทราบนะครับ มีเงื่อนไขยังไง เงื่อนไขแรกครับ สามตัวนี้นะครับ เงื่อนไขเดียวกันต้องน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งกด add เข้าไป สามตัวนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ มีสองตัวครับ กดโอเคเลย กด solve ปึ๊บอ่ะออกมาแล้วครับ นี่คือค่าอ่ะลองสร้างกราฟดูหน่อยที่หน้าตากราฟเป็นยังไงนะครับ Search โอเค นี่คือหน้าตากราฟที่ได้ออกมานะครับ ขอขยายหน่อยปึ๊บ คุณก็จะเห็นว่านะครับกราฟเนี่ย มันมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ช่วงเนาะ สี่ช่วงก็คือหนึ่งไตรมาสนะเนี่ยตรงนี้คือไตรมาสแรกนะครับตรงนี้มันพยากรณ์ไม่มีข้อมูลนะไตรมาสแรกจะเป็นลักษณะนี้นะ เริ่มเพิ่มขึ้นในช่วงที่สองจนถึงสี่พอไตรมาสที่สองก็เริ่มเพิ่มขึ้นในช่วงที่หกจนถึง จนถึงประมาณสักเก้าทักสิบก็เริ่มตก นะครับ ที่เราคำนวณได้ก็ค่อนข้างแม่นเลยนะค่อนข้างเกือบจะทับเส้นเลย บางช่วงเกือบทับกันเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ็ม เอส อี แปดพัน กว่าก็จริงนะฮะมันอาจจะ ดูเหมือนเยอะ นะครับเพราะว่าเราบอกว่ามันต้องเข้าใกล้ศูนย์แต่ว่าเวลาทำจากข้อมูลจริงเนี่ย error มันจะเยอะอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูกราฟประกอบด้วยอย่างที่ผมเคยบอกโอ้ถ้ากราฟมาแนวนี้เนี่ย แสดงว่า ชุดข้อมูลเนี่ยชุดข้อมูลเนี่ยครับสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับ น่าเชื่อถือได้นะครับว่า ลักษณะต่อไปมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ ขึ้นไป คุณก็จะเห็นว่ามันเป็นฤดูกาลด้วยมันเป็นแนวโน้มพุ่งขึ้นไปด้วยนะครับและถ้าดูดีๆมันก็จะเป็นเหมือนพุ่งขึ้นไปในแบบหักล้างกันถ้าตีเส้นจากนี้ไปนี่มันอาจจะหักล้างกันอาจจะเป็นเกือบเกือบเส้นตรง นะครับ โอเคนี่ก็คือวิธีการ ของ Holt-Winter แบบบวกนะครับหรือว่า Holt-Winter Additive นะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันในคลิปถัดไปนะครับเป็น Holt-Winter แบบคูณหรือ Multiple นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ